สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ
ครับผม
วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ทีมงานม่วงครับ ตลาดนัดโคกระบือวังประจบ จังหวัดตากจะมานำเสนอวัว ทั้งหมดกี่ตัวครับ
สิบเอ็ดตัว
เป็นสายพันธุ์
ลูกผสมบรามันครับผม
ครับ เป็นตัวผู้
ผู้สี่ครับ
ตัวเมีย
เมียเจ็ดครับ
ครับผม ตัวผู้สี่ตัวเมียเจ็ดครับ เดี๋ยวไล่ให้กันดูเลย ให้ในอาร์มไล่ขึ้นมานะ อันนี้เป็นตัวผู้ครับผม อันนี้เป็นตัวเมีย
ครับ
ค่อยๆไล่มา นี่ตัวผู้ ตัวเมีย นี่ตัวเมีย นี่ก็ตัวเมีย
ครับ
ครับไล่มาเลย ขอดูทีละตัวเลย อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้ ตัวเมีย ตัวเมีย ตัวผู้ นี่ ชุดนี้อายุวัวประมาณกี่เดือนครับอาร์ม
อายุก็แปดเดือนถึงขวบแล้วนะครับ
ครับ
แต่แต่มันเขาเลี้ยงไม่ค่อยสมบูรณ์
อ๋อ เป็นวัว เป็นวัวชุดเดียวกัน ฝูงเดียวกัน
ใช่ครับ
ในอาร์มซื้อแบบไหนมา
ซื้อยกฝูงมาครับ
ครับ ยกคู่แม่ลูกมา
ครับ
สิบเอ็ดคู่ นะ สิบเอ็ดคู่ก็ขายแม่หมดแล้ว อันนี้เหลือแต่ลูก
ครับ
ลูกเนี่ยไม่ร้องหาพ่อ ไม่ร้องหาแม่แล้ว ไม่คิดถึงใครแล้ว มีแต่จะโตอย่างเดียวเนาะ
ครับ
สิบเอ็ดตัวนี่ร้องไว้ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวเจ็ดพันครับ
เจ็ดพัน บาท คูณสิบเอ็ดเข้าไป เป็นเงิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ สิบเอ็ดตัว ตัวผู้สี่ตัวเมียเจ็ดนะ ที่อยู่ข้างหน้านี่เราเป็นตัวเมียครับ สวยๆเลย นี่ ตัวเมียนะครับ ตัวนี้ตัวเมีย สะดือดี เชื้อดี อันนี้ก็ตัวผู้มีลึงดี ไม่ใช่ไทยแท้ ไม่ใช่ไทยไม่ใช่ไทยจ๋า อันนี้ก็เป็นตัวเมียครับ โครงใช้ได้ ตัวไม่ถึงหมื่นนะครับพี่น้อง ตัวละ เจ็ดพัน ราคาร้องนะ ต่อรองได้ด้วย
ครับต่อได้
ต่อได้ครับ ไม่ขายเกิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน แล้ว
มีเล็กมีแต่ตัวโตมีหลาย
อ่า ตัวโตมีหลายตัว
มากกว่าตัวเล็ก
ตัวโตมีมากกว่า ว่างั้นเถอะ สิบเอ็ด ตัวเนี่ยมันจะมีตัวเล็กสักสองตัว ประมาณสองตัวนะครับ ที่เห็นนะครับ ประมาณสองตัวเนี่ย ก็ตัวนี้กับตัวนี้นะ ประมาณนี้นะ เลี้ยงรอดแล้วครับ ไม่ไม่ห่วงกินนมใครแล้ว จะไปกินหญ้ากินฟางอย่างเดียวแล้วทีนี้กินฝุ่นข้าวโพดสวยๆได้เลย เนาะนี่ก็ตัวเมียครับ เป็นถือว่าเป็น ราคาเนื้อ เนื้อได้เลยสำหรับคน
ครับไปเลี้ยงขายเป็นเนื้อก็ได้
อ่าสำหรับ
ราคา
ไปเลี้ยงเป็นเนื้อก็ได้ไปขุนก็ได้ครับ ทุนน้อยๆครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะแบบนี้มีสถานที่มีหญ้าให้พร้อมนะครับ เลี้ยงอย่าให้อด อันนี้วัวมันขาดน้ำเลี้ยงมาเฉยๆ
เขา
อ่าที่มันผอมเนี่ย
วัวมันฝูงใหญ่ครับมัน
เป็นวัวฝูงใหญ่มา
เขาแยก
เป็นวัวฝูงใหญ่มาแล้วก็อาหารการกินก็น่าจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็เลยผอมตามสภาพนี้ นะ ถ้าซื้อแล้วก็ทีมงานม่วงก็จะบริการให้ถ่ายพยาธิให้
ครับ
ฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยให้นะครับ อย่าลืมสนใจมาดูกันเลย ต่อรองได้รถรับจ้างมีพร้อมนะถ้าไม่ต่อก็จะ
ส่งฟรี
ส่งฟรีไปเลย ถ้าพี่ไม่ต่อล่ะถ้าพี่ไม่ต่อในอาร์มนะ <laughs> ส่งฟรีเลยนะแต่ต้องต่อการซื้อขายมันต้องต่อรองกัน ครับโทรมาหาในอาร์มได้เลยหรือจะมาเที่ยวชมกันก่อนก็ได้อยู่ใกล้ๆก็มาชมที่คอกนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้ก็สนใจที่เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งครับสามแปดสามสี่สี่สองเก้าครับ
ครับผมนี่ โทรมาเลยนะครับอยากได้ก็โทรมาครับ น่าเลี้ยงครับน่าเลี้ยงสุดๆนะสำหรับคน ที่จะเริ่มต้นเลี้ยงใหม่ก็ได้อันเนี้ยอันเนี้ย ใครที่มีคอกอะไรอยู่แล้วครับไม่อยากให้คอกว่างก็เอาไป เลี้ยงเล่นๆครับเลี้ยงสบายๆครับแต่ต้องอย่าให้มันอดเนาะ ทีมงานม่วงก็อยากให้ทุกท่านได้เลี้ยงวัวได้ประสบความสำเร็จนะครับเอาไปแล้วมีกำไรจะได้กลับมาหากันใหม่ในรุ่นต่อๆไปนะ อันนี้ดีแน่และแค่ราคาร้องมันก็พอซื้อกันแล้วเนาะ นี่ ตัวนี้เชื้อดีสะดือดีด้วยตัวเมียสวยตัวนี้อยู่สวยอยู่รอ นี่ครับ นี่ก็ตัวเมียสีขาวนะครับเอาไล่ลงไปเลยอ่ะ ไล่โชว์อีกสักรอบนึง ไปแล้วตัวเมียนะอันนี้ตัวเมียคู่
นี่ตัวเมียทั้งนั้นเลยครับสาม
เนี่ยตัวเมียตัวที่สามแล้ว อันนี้ตัวผู้ครับสวยๆ
นี่ตัวผู้
อ่า แข็งแกร่งแล้วนะชุดนี้นะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่กิน ไปก็มีแต่จะโตอย่างเดียวแล้วครับไม่ยุบไม่ด้องแล้ว กินเก่งอ่ะ ตัวโตสวยๆครับนี่ตัวนี้เชื้อดีสวยครับ สนใจก็โทรหาในอาร์มได้เลยนะพี่น้องนะ รถรับจ้างมีพร้อมครับ รถรับจ้างมีพร้อมไม่ต้องกลัวไปได้ทุกที่ ก็ค่ารถก็คิดกิโลเมตรละสิบห้าบาทครับผม รถปิกอัพนะครับสำหรับรถปิกอัพใส่หมดนะ
หมดครับ
ปิกอัพของนายอาร์มใส่หมดนะครับปิกอัพยาวๆท้ายยาวๆใส่หมดไปได้เลยทีเดียว มาลงทุนตัวละไม่ถึงหมื่นครับ มาเลือกมาหากันไป มาเลือกกันไปเลย ตัวละไม่ถึงหมื่นนะครับพี่น้อง สนใจก็โทรหาในอาร์มครับ เดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ ครับ ของอำนวยมีใช่ไหม มีไหม อ๋อมีคนจองไปแล้ว อยู่ข้างอยู่ข้างคอกอำนวยนะครับอยู่ข้างคอกอำนวย มาได้เลย นี่สนใจโทรหาในอาร์มได้เลยครับ Facebook ก็ธนพลนาคประภัยครับใครอยากจะติดต่อทาง Facebook จะพิมพ์คอมเมนต์ จะทักแชทไปหาในอาร์มได้เลย ทักไปเลยครับธนพลนาคประภัย เบอร์โทรย้ำกันอีกทีครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งสามแปดสามสี่สี่สองเก้าครับ
ครับผมฝากติดตามไปด้วยนะครับชุดนี้สิบเอ็ดตัวน่าเลี้ยงมากๆ ถ้ามีตัวชุดไหนมาน่าสนใจจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับวัวมีในตลาดทุกวันนะครับของทีมงานม่วง ฝากติดตามไปด้วยครับ
ฮะ น่าจะผสมให้มันหนักลงเลย แล้วพอขี้มันเห็นมันตามคอกเราดูมันสังเกตเหมือนว่ามีออกมานะ